นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำให้ครัวเรือนไทยสะอึกตื่นเต้นเลยนะฮะเมื่อหนี้ครัวเรือนไทยมีมูลค่าสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือปีที่แล้วปีแห่งโควิดระบาดรอบแรกจนกระทั่งมาเกิดรอบสองตอนปลายปีที่แล้วนะครับ ตัวเลขนี้มาจากไหนครับมาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งมักจะทำเกี่ยวกับเรื่องของกำลังซื้อปากท้องประชาชนเป็นช่วงทุกบ่อยอยู่แล้วนะเวลาเจอเจอวิกฤตหรือไม่เจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าปีที่ผ่านมานั่นก็คือทำบ่อยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็คืออย่างนี้ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้จบไปแล้วนั้นเนี่ยนะฮะหนี้สินครัวเรือนตลอดจนการผ่อนชำระของพี่น้องประชาชนคนไทยในปี หกสาม เนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยเขาพบเลยว่าแต่ละครัวเรือนจะมีอัตราหนี้สินโดยเฉลี่ย สี่แสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์นี่เอาเป๊ะๆเลยนะฮะแต่ถ้าเอากลมๆก็คือว่าเฉลี่ยครัวเรือนมีหนี้สินประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งครัวเรือน ท่านผู้ชมลองดูสิครับฟังดูแล้วลองกลับไปคิดดูนะฮะหรือตอนนี้ถ้าพอจะนึกออกว่าเออครัวเรือนเราหนี้เท่าไหร่กันแน่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือเปล่าหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือเป๊ะกับค่าเฉลี่ย ปรากฏว่าเจ้าหนี้ครัวเรือนที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน เฉลี่ยต่อหนึ่งครัวเรือนของประเทศไทยในปี หกสาม เป็นหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นด้วย เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี หกสอง ด้วยและเมื่อเพิ่มขึ้นถกเช็คไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่าเป็นหนี้ที่เพิ่มขึ้น มากที่สุด มีหนี้บานมากที่สุดต่อครัวเรือนประเทศไทยในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมาครับนั่นก็คือเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมาก็แสดงว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แถวแถว ห้าหนึ่ง สองห้าห้าหนึ่ง เป็นต้นมาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเท่าที่ดูอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่ามูลค่าหนี้สินครัวเรือนของไทยเนี่ยนะครับทั้งมูลค่าหนี้ด้วยเนี่ยกลายเป็นมูลค่าที่สูงสุดตั้งแต่นะฮะศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยสำรวจเป็นครั้งแรกเมื่อ สิบสอง ปีที่ผ่านมาโอ้โหนี่ยิ่งหนักเข้าใหญ่เลยฮะ คือคือตั้งแต่ศูนย์นี้เขาเริ่มสำรวจเกี่ยวกับประเด็นหนี้ครัวเรือนเนี่ย ก็นี่ก็ถือว่าเป็นมูลหนี้ที่สูงที่สุดตั้งแต่เขาเริ่มสำรวจประเด็นหนี้ครัวเรือน สิบสอง ปีครับนะโอ้โหครับทีนี้ก็จะถามกันแล้วว่าเมื่อปีที่แล้วทำไมครัวเรือนไทยถึงได้มีหนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านบอกระเบิดระเบ้อเลยนะหรือว่าทำไมมูลหนี้มันถึงได้เพิ่มสูงขึ้นมาขนาดนี้ในรอบ สิบสอง ปีนี่เหมือน สิบสอง สิบสอง ปีนักษัตริย์ครบรอบหนึ่งเลยนะฮะ เอ่อเหตุผลก็ดูอย่างนี้ครับหนึ่งรายได้หดหายกลายเป็นศูนย์และไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่มีอยู่ปกติและไม่ได้ลดลงตามอันนี้ชัดนะฮะ สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือหนึ่งค่าครองชีพมีราคาเพิ่มสูงในปีที่แล้วซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าโควิดเริ่มต้นระบาดช่วงที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ มกราคมปลายมกราคมและจริงจังประกาศล็อกดาวน์คือตั้งแต่มีนาเป็นต้นมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากเรื่องของภาวะของคนตกงานเป็นจำนวนมากของประเทศไทยซึ่งตอนนี้ตัวเลขแม้จะไม่สะเด็ดน้ำแต่ก็ชัดครับ เจ็ดถึงแปด ล้านคนที่ตกงานในปีที่แล้วของคนไทย ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่า เจ็ดถึงแปด ล้านนี้คือคนที่เป็นเสาหลักออกไปทำงานถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้า เจ็ดแปด ล้านตกงานไม่มีเงินเข้าครอบครัวแล้วสมาชิกครอบครัวของคน เจ็ดแปด ล้านคนล่ะครับแน่นอนเขาเป็น เจ็ดแปด ล้านคนไม่ได้มีครอบครัวทุกคนแน่นอนว่า เจ็ดแปด ล้านคนก็จะมีคนโสดอยู่ด้วยแต่เท่ากับว่าเงินไม่ได้เข้าครอบครัวและภาระหนี้คือยังมีอยู่นะครับนอกจากนี้นี่นะครับจากการสำรวจเพิ่มเติมต่อไปนี่นะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่า กลุ่มที่ถูกสำรวจตรงนี้ที่บอกว่าหนี้เพิ่มสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีเขาพูดชัดเลยว่าหนึ่งจากปัญหาเศรษฐกิจปีที่แล้วไม่ดีเลย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าค่าครองชีพนี่แหละครับมันไม่ได้สอดคล้องกับรายได้ก็แสดงว่าเรามีรายจ่ายสูงเกินตัวมากกว่ารายได้ที่เราสามารถออกไปทำมาหากินและเอาเข้ามาเก็บหอมรอมริบ ส่วนอีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกชัดครับรายได้ลดลงไป และมีอีกประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเพราะวิกฤตโรคระบาดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราดูในทั้งหมด สี่ คำถามที่ตอบเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าที่อยู่ในกลุ่มสำรวจเนี่ยให้น้ำหนักวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นอันดับที่สาม ให้น้ำหนักเศรษฐกิจไม่ดีเป็นอันดับหนึ่งคือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะนอกจากนี้แล้วนี่นะครับในปีที่ผ่านมาคนไทยเนี่ยนะครับไปก่อร่างสร้างหนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงถึงอะไรทราบไหมฮะสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับหนี้ที่มีอยู่ อันนี้ฟังดีๆนะครับคือปกติมีหนี้อยู่ระดับหนึ่งอยู่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าเราก็ไปเพิ่มไอ้เจ้ามูลหนี้ตรงนี้ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกจากหนี้ที่เรามีอยู่แล้วอีกนะครับในปีที่แล้วนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับการที่ประเทศไทยเนี่ยมีหนี้สินครัวเรือนสูงนะครับแต่หนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผลปรากฏว่าเป็นหนี้ที่มีอยู่ในระบบถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตัวเลขกลมๆเป็นหนี้ที่อยู่นอกระบบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคนที่ไปก่อหนี้หรือครอบครัวเรือนที่มีมูลหนี้เนี่ยต่างก็อยู่ในช่องทางที่เป็นระบบระเบียบคืออาจจะเป็นเนี่ยจากสถาบันการเงินไม่ว่ารัฐหรือว่าของทางทางเอกชนก็ตามเนี่ยนะครับแต่มีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหนี้นอกนอกระบบแต่ถ้าผมจะมองในทางกลับกัน โทษฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งในสี่นะครับและถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเป็นนอกระบบแล้วตัวเลขที่น่าจะทรงพลังและแข็งแรงแม้จะเป็นหนี้ก็ตามเนี่ยควรจะกดหนี้นอกระบบเนี่ย ให้ต่ำกว่า สิบห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำงั้นถ้ามองจริงๆในแง่ของตัวเลขนี่หนึ่งในสี่นี่น่ากลัวนะฮะไม่ได้หมายความว่าเป็นความโชคดีอะไรเลยและในการที่มีมูลหนี้ถึงสิบสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีของคนไทยเมื่อปีที่แล้วแน่นอนครับจะแก้กันยังไงให้ลดระดับเฉลี่ยหนี้ครัวเรือนที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน เนี่ยให้ต่ำกว่าตรงนี้ให้ได้นะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่เหนื่อยแล้วครับนะฮะสำหรับคนไทยเราคงต้องรอดูแล้วยิ่งมาเจอรอบสองเข้าไปอีกแล้วยิ่งจะมีการปิดล็อกแบบเป็นเฉพาะไม่ได้เป็นแบบล็อกแบบระดับประเทศก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันนะครับว่าสถานการณ์นี้เราจะผ่อนสั้นผ่อนยาวกันได้ยังไงนะครับ